อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Global นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา test damage ให้ดูนะครับในส่วนของเสื้อนะครับก็เป็นเสื้อใหม่นะครับก็เป็นชุดฮันบกนะครับกับชุดสงกรานต์ที่ผมใส่อยู่นะครับว่าชุดไหนเนี่ยมันจะแรงกว่ากันนะครับเพราะว่ามีหลายคนก็อยากจะรู้ว่า damage ไอชุดใหม่เนี่ยมันแรงหรือเปล่ามันจำเป็นต้องเอามาไหมนะครับผมยังไงผมก็จะเอาแอสโซมา test ให้ดูแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปตอนท้ายกันว่ามันดีไม่ดียังไงนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่มองหาร้านเติมเกมนะครับยังไงก็ฝากร้านเติมเกม ZGoDH ด้วยนะครับบริการเติมเกม Ragnarok Origin นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Global และเกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าสนใจเติมเงินเกมไหนนะครับก็กดลิงก์กันใต้ได้เลยนะจ๊ะที่สำคัญนะครับเขามีระบบเติมเงินแบบอัตโนมัติด้วยนะครับผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะครับผมกดที่ลิงก์กันใต้ได้เลยนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมชุดนะครับผมซึ่งเอาง่ายๆเลยวันนี้เรามาดูกันก่อนมันมีชุดกาชาใหม่เข้ามานะครับผมผมเผอิญกดไปหนึ่งตัวหนึ่งคลิกแล้วมันดันได้เสื้อมาพอดีนะครับผมแล้วก็ก็เลยเอามาลอง test ดูเพราะว่า เอาจริงๆถ้าเรามองดูเนี่ยนะณตอนนี้เนี่ยเพราะว่าตัวละครเราส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวก P damage P P P damage กับ เอ็ม เอ ที เค อะไรพวกเนี้ย นะครับมันก็มีความต่างกันอย่างเช่นถ้าเป็น P damage bonus กับ M damage bonus อย่างตัวของผมเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วแล้วก็บางอย่างเนี่ยมันล้นแล้วนะครับหลายๆคนก็มักจะถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่าเราไปใส่พวกเป็น P attack นะครับกับ M attack เนี่ยมันจะดีกว่าไหมแล้วที่สำคัญเนี่ยในส่วนของชุดนี้เนี่ยมันมีเจาะเกาะด้วยระหว่างเอ่อ physical แล้วก็เวทอย่างละ สองเปอร์เซ็นต์ อีกต่างหากและที่สำคัญแม่งมี all attribute สองด้วย แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นเมื่อโจมตีเนี่ยนะครับผมมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับที่จะทำให้เพิ่ม damage ในครั้งต่อไปเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อเนื่องสามวินาที cooldown สิบสองวิ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะถ้าผมมองว่ามันดีไหมอ่ะ มันก็มันก็โอเคแหละมันดีแต่ว่า ไอ้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะติดง่ายหรือยากขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับผมจะลอง test ให้ดูแล้วกันนะครับว่า สรุปแล้วถ้าเป็นแอสโซใส่มันจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม ไป อ่ะ โอเคนี่คือชุดที่ผมใส่อยู่นะครับก็คือชุดสงกรานต์นะครับเราจะเอาสองชุดนี้นี่แหละนะครับที่จะมาทดลองกันดูว่าอันไหนมันแรงกว่ากันเพราะว่าเท่าที่ผมทดลองดูนะตอนนี้เนี่ยชุดสงกรานต์ที่ผมใส่อยู่ตัวนี้เนี่ย มันค่อนข้างจะแรงสุดแล้วนะครับเท่าที่ผมลอง test มานะครับผมที่ผมมีนะครับผมดังนั้น ทั้งหมดเนี้ยที่ผมทำการ test มันขึ้นอยู่ที่ตัวละครของผมเท่านั้น ดังนั้นผม test ให้ดูส่วนเรื่องการตัดสินใจเนี่ยคุณต้องตัดสินใจเองว่าคุณจะเอาแบบไหนชุดไหนยังไงใดๆนะครับ เราจะตีที่หนึ่งนาทีครึ่งแล้วกันนะครับผมเอาหนึ่งนาทีครึ่งหนึ่งนาทีห้าสิบประมาณนี้แหละนะครับ เราจะหาจุดที่แรงที่สุดแล้วกัน เพราะว่าเราจะไม่เอา ดี พี เอส ต่อวิเพราะว่าถ้า ดี พี เอส ต่อวิเนี่ยมันอยู่ที่การเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องทำการ test หลายรอบกว่ามันจะชัดเจนนะครับผม ดังนั้นเราเอาเป็นว่า damage ที่แม่งแบบแรงๆเลยสูงสุดเลยนะครับผมว่ามันทำได้เท่าไหร่นะครับผมลองดูนะครับ เท่าที่เห็นเมื่อกี้นี่คือหนึ่งแปดสองนะครับผมเนี่ยล้านแปดแสนอ่ะล้านล้านแปดแสนสามหมื่นนะครับผมเออหนึ่งแปดสามเนี่ยเท่าที่เห็นนะครับ แรงสุดนะครับของชุดนะตอนนี้ที่ผมเห็นนะ แล้วก็ rune เลินอะไรพวกนี้นี่ผมเอาออกหมดแล้วนะครับผมหนึ่งแปดสามสามอ่าชุดนี้ก็อย่างที่บอกว่าทำได้ดีอยู่ ไปเรื่อยครับหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ผมจะลองทำการให้ดูอย่างละสองครั้งนะครับผม ครั้งหนึ่งเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเอาสักนาทีครึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่ผมลอง test ดูอ่ะเราลอง test แบบจับต่อวินาทีแล้วอ่ะมันมันมันไม่ได้มันคลาดเคลื่อนเออสำหรับของของสาย skill อ่ะมันไม่เหมือนพวกสายซอยเออพวกสายที่แบบว่า ดี พี เอส จ๋าๆยิงเร็วซอยไวๆอ่ะเออมันค่อนข้างจะเสถียรกว่า แต่ว่าอันเนี้ยมันมีการเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงของ damage นะครับผมดังนั้นเนี่ยเราเรา test สิบทียังไม่เท่ากันสิบทีเลย มันก็ต้องมาหาค่าเฉลี่ยอยู่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเอาง่ายๆเราดู damage ที่มันสูงสุดเลย ตอนนี้เท่าที่ผมเห็นเนี่ยหนึ่งแปดสามเนี่ยจะสูงที่สุดแล้วเท่าที่ผมเห็น โอเคหนึ่งนาทีห้าสิบวินะครับผมเตรียมตัว buff หมดพอดีไปก็ประมาณนี้นะครับผมเท่าที่ผมเห็นนะตอนนี้เนี่ย damage ที่แรงที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งแปดสามสามหนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นนะครับ ไปครับทำการ reset ครับ แล้วก็กด buff ให้ครบนะครับ ผมจะใช้ buff พิษไปเลยนะครับ คู่กันแล้วก็รอหมดหนึ่งนาทีห้าสิบวิเหมือนเดิมนะครับผมตีไปเรื่อยครับหนึ่งเจ็ดแปดอ่าหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์อ่าค่อนข้าง ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง แล้วนี่ลองนึกสภาพว่าถ้าเป็นสาย skill ใส่ power load เข้าไปอีกครับ โอ้โห ดีดขึ้นดีดลงนู่นเลยนะครับผม แต่ว่ามันจำเป็นนะครับจำเป็นสำหรับสายสาย skill แรงๆหนักๆนะครับจำเป็นต้องมี core overload ดีไหมครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นตัวเลขที่แบบว่าเหนือกว่าหนึ่งแปดสามนะ เออ ยังไงหนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นนี่ก็น่าจะเยอะสุดแล้วนะครับ แปดสองหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดสามอีกแล้วนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้ไปหนึ่งนาทีครึ่งแล้ว ยาที่กินผมกินยาแรงกับยาอินนะครับผม แปดสามผ่านไปอีกแล้วนะครับเตรียมตัวโอเคพอ นะครับโอเค ชุดสงกรานต์นะครับผมที่ผมใส่อยู่นะครับยังไงก็ยัง ยังแรงสุดนะตอนนี้ใช่ไหมครับหนึ่งแปดสาม damage สูงสุดนะครับก็คือหนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดฮันบกกันบ้างนะครับว่าชุดฮันบกล่าสุดเนี่ยนะครับที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับถ้าเราเปลี่ยนเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้ มันจะได้ พี เอ ที เค เอ็ม ดี เค เพิ่มมาเยอะอยู่นะเพิ่มมาเป็นร้อยเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนกันนะครับ buff เบิร์ฟทุกอย่างเหมือนกัน rune เลินเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เฟืองนะครับผมใส่แค่ Order of Mind นะครับผมเท่านั้น โอเคนะครับ ยิงไปเหมือนเดิมครับ อ่า damage ก็อยู่ตรงๆเหมือนกันนะครับอ่านี่เมื่อกี้หนึ่งแปดแปดเห็นปะเมื่อกี้มันติดมันติด buff ครับเออเมื่อกี้ติด buff นะ เออพอมันติด buff ปุ๊บมันก็ดีดกันไปนะติดอีกแล้วครับหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ แต่ว่ามันสามวินึกออกใช่ป่ะ เออผมว่ามันน้อยไปหน่อยอืม เมื่อกี้ติดแล้วนะติดไปสองทีนะ ไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับในจังหวะที่มันไม่ติดอ่ะติดอีกแล้วครับหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดสาม ไปถึงหนึ่งเก้าเลยนะครับผม ในหนึ่งนาทีก็ติดไปเยอะอยู่นะติดสามสี่ทีแต่ว่า ระยะการปาของแอร์มันปาได้แค่อย่างน้อยก็สักสองทีอ่ะ ในเวลาสามวิ อืม เดี๋ยวเราค่อยไปสรุปตอนท้ายนะครับว่ามันสรุปแล้วมันโอเคไหมยังไงอันนี้หายไปเลยนะไม่ติดเลยนะยาวๆไม่ติดเลยครับยาวๆเลย ติดมาสี่ที แล้วก็หายไปเลย โหยาวเลยอ่ะไม่ติดเลยอ่ะ ถ้าพูดถึงไม่ติดอ่ะ damage ก็ยัง ก็ยังน้อยกว่านะดูน้อยๆกว่า เออ damage มันทรงๆพอๆกันแต่ว่าโดยรวมอ่ะมวลรวมอ่ะมันมองว่ามันยังน้อยๆกว่าน้อยกว่าชุดสงกรานต์นะครับ เพราะมันดีดลงไปต่ำกว่ารอบเมื่อกี้คิดดูแล้วกันนะครับมันติดแค่สี่ครั้งเองนะ เออคนบอกว่ามันติดน้อยอ่ะ แล้วมันก็ขึ้นไปถึงล้านเก้านะครับผม นะครับ หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งแปดศูนย์ เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาใหม่ครับลืม โอเคเมื่อกี้ลืมรีนะเดี๋ยวผม buff hit ใหม่โอเคยิงใหม่ครับ แปด แปดหนึ่งแปดหนึ่ง เท่าที่เห็นตัวเนี้ยถ้ายังไม่เอาแบบไม่ติด buff อ่ะมันยังเด้งไม่ถึงหนึ่งแปดสามเลยนะ อ่ะเห็นหนึ่งแปดสองละหนึ่งแปดหนึ่ง เฮ้ยผมดูแล้วมันก็สูสีกันว่ะ เออพูดถึงถ้าเราเราดู damage จริงๆมันก็สูสีนะ อืมหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดสองมีให้เห็นเหมือนกัน หนึ่งแปดสามก็มีให้เห็น แต่ไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่หนึ่งแปดสองหนึ่งแปดหนึ่ง รอบนี้ไม่ติดเลยครับ โอ้ โหติดยากอ่ะสามเปอร์ เนี่ยผมว่าติดยากนะ หนึ่งแปดศูนย์ แปดหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดหนึ่ง เฮ้ย รอบนี้เราตีวันนาทีกว่าไม่ติดเลยเหรอครับเหลือเชื่อ เฮ้ย รอบนี้เราตีมาไม่ติดเลยครับ อืม ไม่ติดอ่ะ ทำไงอ่ะ เออ โอเคนะครับผมจากที่เราลอง test ดูนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับสองชุดนี้ก็คือชุดสงกรานต์นะครับอันเก่าแล้วก็ ชุดฮันบกอันใหม่นะครับถ้าถามว่า มันแรงต่างกันไหมตอบเลยว่าตัวขวาแรงกว่าเพราะว่าตัวขวาเนี่ยเวลามันติด เวลามันติดไอ้ตรงเนี้ยครับความแรงเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันโดดไปหนึ่งเก้าเลยครับผม เออมันไปหนึ่งเก้านู่นเลยอ่ะแต่ว่าโอกาสในการติดมันอ่ะสำหรับสำหรับสาย skill อ่ะผมว่ามันติดน้อยมันติดน้อยไปหน่อยเพราะว่าเราเราอยากให้เรา test รอบสองเห็นป่ะรอบสองถ้าไม่ติดเลยไม่ติดเลยดีกว่า เออคือรอบสองมันไม่ติดเลยแต่ถามว่าถ้า damage ถ้าเราไม่ไม่นับตรงเนี้ย เราไม่นับตรงนี้เข้ามาเข้ามารวมอ่ะเราไม่เอาตรงนี้เข้ามารวมใช่ไหมครับ เราเอาแค่ข้างบนอ่ะมันก็ชนกันนะพื้นฐานมันชนกันนะครับกับข้างบนนี้เออสำหรับผมผมให้มันเท่ากันนะถ้าเราไม่นับรวมออฟล่างเออแต่ว่า ถ้าจะให้ดียิ่งกว่านี้ผมว่าถ้าเป็นสายซอยอ่ะหรือว่าสายที่แบบว่าใช้ skill เร็วๆกว่าอย่างพวกแบบพ่อค้าอย่างเงี้ยที่ทุบเร็วๆอ่ะตึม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 อ่ะผมว่าอย่างนั้นอ่ะจะได้จะได้ damage ที่แบบว่าหนักหน่วงกว่าหรือเป็นพวก snipe ผมว่าก็แรงนะ เออแต่ว่าถ้าจะเอาชุดนี้ไปยิงอาจจะใส่ชุดตีบอสอาจจะแรงกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมลอง test ให้ดูแล้วนะครับสำหรับ ไอ้เจ้าชุดสงกรานต์เนี่ยกับชุดฮันบกตัวเนี้ยตัวใหม่นะครับ damage ตามที่คุณเห็นเลยถ้าเราไม่นับออฟล่างเนี่ยผมบอกเลยว่า damage มันพอกันเลยนะครับผมแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่า ไอ พี damage M damage ของผมตรงเนี้ยมันมันเยอะแล้วดังนั้นเนี่ยพอผมมาใส่ตัวเนี้ยมันก็เลยทำให้ตัวเนี้ยอาจจะมี เขาเรียกว่ายังไงเดียมันเลยทำให้อันเนี้ยอาจจะแบบว่า มีผลดีกว่าตัวนี้หน่อยเออเพราะว่าตัวนี้มันเป็น พี เอ ที เค ส่วนฝั่งเนี้ยมันเป็น P damage M damage แต่ว่ามันมี พี เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค อยู่ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นก็ไปลองใช้ดูกันแล้วกันแต่ว่าถ้าพูดถึงความแรงอะบอกเลยว่าชุดฮันบกเนี่ยมันแรงกว่าเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันติด buff ตรงนี้มันโดดไปนู่นเลยครับเผลอๆถึงสองล้านด้วยนะครับเอออันนี้คือเท่าที่เราถอด rune ออกนะเออก็ตามที่เห็นครับตามนั้นเลยนะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ที่ผมลอง test ดูก็ชุดฮันบกแรงกว่านะครับแต่ว่าถ้าเราไม่นับออฟล่างเนี่ยมันก็จะสูสีกันนะครับผมแต่สำหรับบางคนอาจจะไม่สูสีเพราะว่าถ้าเกิดว่าบางคนอ่ะนะครับ P damage กับ M damage อ่ะมันยังไม่ล้นอ่ะนะครับผมเออมันก็อาจจะทำให้ดูได้เปรียบเสียเปรียบต่างกันดังนั้นเนี่ย stat นะตอนนี้นี่คือ stat ของตัวผมที่ลอง test ให้ดูนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมครับยังไงก็ฝากเงาะ Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งแสน sub ไวๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมครับถ้าจะเติมเงินนะครับยังไงก็นึกถึง แซกโกดีเฮดครับผม bye bye เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับจุ๊บๆ